คำแนะนำ ใส่หูฟังเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม
พ่อพาทอ โตแต่ละทัที
สวัสดีค่ะอยู่กับผมอาร์ติสไทยแลนด์ใช่ไหมวันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย
รีวิวพระพาโถ
PAW Patrol งั้น เดี๋ยวเรามารู้ชื่อของตัวละครกันดีกว่า ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
พัด โอเซล
มาเชล ตัวนี้
ล็อกกี้
ลัคกี้ นี่เนี่ยบินได้
กาย
สกาย นี่
ระบบ
รับเบิลเป็นรถขุดดินใช่ไหม
นักบิน
แล้วเนี่ย
พระพาโถ
เอ้ย ไรเดอ
ไรเดอร์
ร์ ตัวนี้
เซฟ
อ่าเชสเป็นหมาตำรวจนะเนี่ย เป็นหมาตำรวจสีน้ำเงิน แล้วก็ตัวนี้
คนนี้มันคืออะไรนะ
มันชื่อว่าซูมา
ตัวอะไร
อู้ตัวนี้พี่แอมชอบที่สุดเลย ชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
โรโบดอท
โรโบด็อก ตัวสุดท้ายแล้ว เป็นตัวใหม่ล่าสุด
นี่ตัวอะไรนะ
นี่ เอเวอเรสต์
โรโบด
มา เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะ อ่ะน้องอีเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันใช่ไหม
ทำอะไรกัน
มาพี่แอมพี่แอมเข้ากล้องด้วยเอ็นโหล อ่า มา ลองมาโชว์ตัวละครอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ชื่ออะไร
ฮะ
ตัวนี้ชื่ออะไร
กาย
สกายนี่สีชมพู นี่แล้วก็มีอืมตัวนี้
นี่มันก็ไม่รู้
เอเวอเรสต์
โบเลส
ตัวนี้ที่อีถืออยู่ ที่ถืออยู่ชื่ออะไรครับ
นี่มันคืออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
นี่คือก็ไม่รู้
ไรเดอร์
ไดเตอร์
แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้อ่ะ
กู
อุ้ย ซูมา
พวก
ตัวนี้ รถขยะ ตัวนี้ชื่ออะไร
ล็อกกี้
ล็อกกี้ อ๋อ แล้วตัวนี้ล่ะ
เซต
เชส อ่า คิดเหรอว่าจะหนีข้าได้
อัพ หาไม่เอา
เอาใหม่
ดีเลยดีเลย
อืม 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 ตีเลย ตีเลย
ดีเลย
ไม่เอา ไม่รุนแรง
ดีเลย
อ่างั้นงั้นงั้น
ของตัว
แหละ
ของตัวทุกคน
อือ อ้าว ไปไหนแล้ว อ้าว ไปเลย ไปไม่กลับ ไรเดอร์ไปดีกว่า
แต่
อืมอืมตามมาตามมา
ว่าแอบเดี๋ยวไปดีกว่า
ทุกตัวตามมา
เรา
อ๋อทุกตัวตามมา เขาบอกว่ายังไงนะ
เขาให้เขา
ให้ถอยหลังเหรอ ถอยหลัง
ใช่หลานเขา
อ่ะถอยหลัง เราถอย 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 เราถอย
เขาล้างใจ
เราถอย เราถอยเอ้ยไม่ใช่
เอานี้
เราถอยนะฮะ แล้วก็
เอาถอยถอย
ไป โอ้
กระบอย
ได้อยู่นะ แต่คือล้อมันฝืดนิดหน่อย แต่มันก็ได้อยู่
อุ้ย
นี่ โอ้
ไปลุย
ความเร็วพอดีพอดีนะ ไม่เร็วเกินไป ไม่ไม่ยากไม่ยากสำหรับการไล่จับนะ เฮ้ย น้องอิดเดี๋ยวเรามาปล่อยพร้อมกันดีกว่า
เลยของหนูครับ
ใช่มา เอาเอาสามคันก่อน สาม
สอง
สองหนึ่ง
สิบสิบ
เอ๊ะไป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  มันไม่ยอมไปเวลาติดแล้วมันไม่ไป
อ้าวอ้าวอ้าว
เวลาเวลามันติดกันแล้วมันไม่ไป
อะไร แล้วทุกคนทะลุ อาตัวโดดสิ
อ้าวสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวรถของน้องอิดนะฮะไหนน้องอิดร้องเพลง
ฮะ
Paw Patrol ปิดจบหน่อย ไหนร้องเพลง Paw Patrol หน่อย
ตอนร้อนให้ช่วย
ใช่ ถ้ามีปัญหาอะไรแค่ร้องให้ Paw Patrol ช่วย อันนี้ของเล่นนะฮะของเล่นไหนอิดร้องเพลง Paw Patrol หน่อย
พระคาทองพระคาทองอีพัท
Paw Patrol Paw Patrol จะรีบไปทันที
พัท
ทุกครั้งมีเหตุวุ่นวาย
มันไรเอ
Our Adventure Bay เอ่
ใจ ลาลาลุย
อ อะไรต่อ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ อ่า แล้ววันนี้นะคะผมก็มีคำถามชวนคอมเมนต์ให้ทุกคนนะคะก็คือใครชอบตัวไหนในกลุ่ม Paw Patrol มากที่สุดนะคะก็คอมเมนต์กันมาเลยนะคะคอมเมนต์ใต้ล่างเลย <laughs> สำหรับวันนี้ bye bye ไหน bye bye
บายบา
bye bye จุ๊บ
ย
จุ๊บ